ขอถวายเหนือเกล้าองค์ปราชญ์พระผู้มี องค์ราชันของไทยผู้ส่งเสริมขึ้นมาได้ ยุวกาชาดของไทยมาแต่เก่าก่อน ขอบพระคุณศึกษาจังหวัด ท่านเสรี ตุ้มอ่อน เพิ่นสรรหางบประมาณมาให้ ยุวกาชาดคึมใหญ่วิทยา จั่งได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ป้องกันโควิด ว่าสิขอกล่าวต้านความเป็นไปให้ท่านเบิ่ง มันสิดีหรือสิร้ายขอเชิญท่านได้รับชมท่านเอ๋ย
โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายพินันท์ ปรัชญานุวัฒน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายเกียรติศักดิ์ ชัยเสริฐ กองยุวกาชาดโรงเรียนคึมใหญ่วิทยาประกอบด้วย นายกหมู่ยุวกาชาด นายพินันท์ ปรัชญานุวัฒน์ รองนายกหมู่ยุวกาชาด นายเกียรติศักดิ์ ชัยเสริฐ หัวหน้าผู้บังคับบัญชายุวกาชาด นางศรีสุดามาอุ้ย และครูผู้สอนยุวกาชาด ได้แก่ หนึ่ง นายเกษมศักดิ์ดอกพึ่ง สอง นางสุกัญญาโลคำ สาม นางนิ่มนวลขันเงิน สี่ นางวนิดาเอราวัณ ห้า นางสาวพัชรพรคชพรม หก นางสาวพัชริยาผันผาย เจ็ด นางสาวเกนิสาปล้องทอง แปด นางสุภาวดีโสดาภักดิ์ เก้า นายสุวรรณลาดคูบอน และ สิบ นางสาวหทัยชนกจันทรเสนา โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ โดยได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมในโครงการยุวกาชาดบำเพ็ญประโยชน์ ป้องกันภัยโควิด สิบเก้า เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้จัดกิจกรรมที่มีชื่อว่า บำเพ็ญประโยชน์ศาสนสถาน สืบสานประเพณีไทย ห่างไกลโควิด สิบเก้า ถวายแด่องค์ราชัน ในวันพุธที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดป่าคำสมบูรณ์ ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ยุวกาชาดมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม บำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคม สอง เพื่อให้ยุวกาชาดได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม เพื่อให้ยุวกาชาดมีโอกาสปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี สี่ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ กิจกรรม ด้านยุวกาชาดให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายยิ่งขึ้น และ ห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ โดยมีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ถวายเพลพร้อมปัจจัยแด่พระสงฆ์จำนวนห้ารูป เพื่อสืบสานประเพณีไทย สอง ฟังธรรมเทศนา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สาม บำเพ็ญประโยชน์ ทำความสะอาดบริเวณวัด โบสถ์ วิหาร ห้องครัว ห้องน้ำ สี่ ประกอบอาหาร ทำความสะอาด ด้วยน้ำสะอาด สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย และเจลล้างมือ ป้องกันการแพร่เชื้อโรคโควิด สิบเก้า โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้ใช้สถานที่ณวัดป่าคำสมบูรณ์ ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ โดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากชุมชน ผู้บังคับบัญชายุวกาชาดจำนวน สิบเอ็ด คน ยุวกาชาดและอาสายุวกาชาดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ขอขอบคุณสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ นำโดยท่านเสรีตุ้มอ่อน ศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ นายบุญมีปิ่นคำ ผู้อำนวยการกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจกรรมนักเรียน ที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณ และการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอขอบคุณ